It's time to go away มันคงต้องถึงเวลาที่ฉันต้องไปได้แล้วฉันคงไม่เสียเวลามาตอบอะไรทั้งนั้นเธอมีทางเดินของเธอจะมีทางเดินของฉันไปเถอะเธอฉันเข้าใจดียังมีอะไรมากมายในโลกใบนี้ทิ้งเรื่องราวของเธอลงไว้ในลิ้นยังไงต้องเดินต่อไปแบบก็ยังจริงแค่อยากจะพูดว่า Goodbye bitch Fuck you bitch Goodbye bitch Fuck you bitch Goodbye bitch Fuck you bitch. Goodbye bitch. Fuck you bitch. So say fuck love, say fuck love. ตอนนี้ต้องการจะดูดปูนในการจะโทรทักเธอส่ง fucking แม่ได้อยู่เพราะว่าไอ้คำว่ารักเธอแต่ไงเธอก็ต้องไปถึงแม้จะไม่บังคับเธอต้องการหนีไปไกลออกไปจากตรงนี้ไม่มีเธอก็ไม่เป็นไรผมก็ยังอารมณ์ดีถ้าเลือกเธอคือต้องไป oh girl don't try me ถ้าเลือกเธอคือต้องไป I say goodbye ฉันเอาแต่คิดเรื่องอนาคต when I was young ฉันมาขอโทษเธออยู่เสมอตลอดทะเลาะกัน I say goodbye bitch แล้วเธอละพร้อมยัง All the bitches know motherfucking 2000ยินดีที่ในชีวิตนี้ได้มีเธอเป็นของขวัญแต่คงยังทิ้งของขวัญนั้นลงให้พร้อมเธอจะบอกเพลง First Love ทำไมมันเพราะจังก็คงจะเป็นเพราะเพลงเพลงนั้นมันได้มาเพราะเธออยากให้เธอมองตาไว้ไว้ทุกคนยังไม่เคย get พี่ฉันมา rock star life Yeah she got me so sad I fucking throw my try เธอควรจะไปได้แล้วนะเนี่ยรออะไรเธอต้องการจะเห็นฉันตายจริงๆใช่ไหมอยากจะ go อยากจะ go อยากจะ go Let her go let her go let her go เป้าหมายของฉันนั้นชัดเจน so I just wanna be star คงไม่เป็นไรได้กลับไปอยู่คนของเธอดีกว่า เอ้ยฉันคงจะกลับไป smoke weed ดีกว่า เอ้ยฉันควรจะกลับไปอยู่ของฉันดีกว่า เอ้ยไล่ล่าตามฝันดีกว่าเรื่องแย่ๆทิ้งมันไปช่างแม่งดีกว่า เอ้ยฉันคงจะกลับไป smoke weed ดีกว่า เอ้ยฉันควรจะกลับไปอยู่ของฉันดีกว่า เอ้ยไล่ล่าตามฝันดีกว่าเรื่องแย่ๆทิ้งมันไปช่างแม่งดีกว่า Go away มันคงต้องถึงเวลาที่ฉันต้องไปได้แล้วฉันคงไม่เสียเวลามาตอบอะไรทั้งนั้นเธอมีทางเดินของเธอจะมีทางเดินของฉันไปเถอะเธอฉันเข้าใจดียังมีอะไรมากมายในโลกใบนี้ทิ้งเรื่องราวของเธอลงไว้ในลิ้นยังไงต้องเดินต่อไปแบบก็ยังจริงแค่อยากจะพูดว่า Goodbye bitch Fuck you bitch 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 So say fuck love, say fuck love ตอนนี้ต้องการจะดูดปูนในการจะโทรทักเพลอส่ง fucking แม่ได้อยู่เพราะว่าไอ้คำว่ารักเธอแต่ไงเธอก็ต้องไปถึงแม้จะไม่บังคับเธอต้องการหนีไปไกลออกไปจากตรงนี้ไม่มีเธอก็ไม่เป็นไรผมก็ยังอารมณ์ดีถ้าเลือกเธอคือต้อง